สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย
ไม่ได้มันรอตัวเองกินแล้วเดี๋ยวท้องเสียนะมันจะร้อน
เลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณแม่เจี๊ยบนะคะ ป้อนมะม่วงเด็กๆ
อ้อยอ้อยน้ำลาย
<laughs> หิวมาก หิวมาก แม่เจี๊ยบหิวมาก
รอรอก่อนรอ
<laughs> โน่ไม่ได้กินน้ำมู
นั่นต่อ
โอ้โน่อยากแห้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่เจี๊ยบหาอย่างอื่นให้ลูก
พี่บัวไม่ได้กินเอาแววแววอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวเขาตกมาที่เลย
โอ้ได้กินแล้วนะโนได้กินแล้วเอออร่อยมากเลย ค่ะเว้ยหวัดดีงามค่ะ เอาหวัดดี
พอแล้วลูกเดียวพอ
<laughs> พอแล้วเลิศพอแล้วเลิศ เออ
เลิกแต่สามแล้วนะ
<laughs> เออจับแก้มพร้อมอยู่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่เจี๊ยบมากๆนะคะ
ของไม่อยู่ก็เลยไม่กล้าวางไว้
มาแล้วมาแล้ว
จะทำมาเนี่ย
ไม่ไม่ป้า ป้าครับ ที่กำลังมา
เขาไปเอารถไม่ใช่เหรอ
ใครครับ
รอบรอบเสือ
ไม่เต้อยู่อยู่ครับ ฝากเต้ไว้ก็ได้ เออ
แม่เพิ่นมาที่เนาะ
เพิ่งมายังอยู่อีกวัน
โอเคครับผม
จ้า ห้องหาเจร่ำเจร่ำแม่เพิ่น พี่เลิศกลัวไม่ได้เดิน พี่เลิศกลัวไม่ได้เดิน เห็นโนอาบน้ำแต่เช้า เลย ขอบคุณทุเรียนจากคุณแม่เลิฟช้างมากๆนะคะ เมตตาบ้านพี่เลิศนะคะ ให้พี่เลิศกับแม่นิโคได้กินนะคะ แต่ยังไม่ทันได้ปอกนะคะ เพราะว่า เห็นสุกอยู่ลูกนึงนะคะ เดี๋ยวตอนค่ำ ให้พี่อ้นป้อนให้กินนะคะเฮ้ย เฮ้ยโนเอ้ยโน เฮ้ยกินหอดแม่แห้ง ตูดใหญ่จังเลย
หนึ่งสองสามสี่น้องไหนหาคน เขาคนแล้วคนกี่ข้อ
<laughs> คนกี่ข้อคนบ่คือเนาะ เดี๋ยวเราจะส่งวันที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าวันที่แปดแม่ไม่ว่าง วันที่เก้าแม่ก็ไม่ว่าง ส่งน้องแม่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเราว่างต้องส่ง ไปไม่ไปก็ต้องไป ติดอีกกี่เม็ดก็จะได้กลับบ้าน อีก
วันที่สิบ สี่วันที่สิบเจ็ด
สิบแปดก็กลับ ชุดนักเรียนยังไม่ทันได้ซื้อนะ
นักศึกษา
เออชุดนักศึกษา
โอ้ยเนาะอายุมหาลัยเดี๋ยวยายทำอะไรอยู่มัธยม
โอเคตัวมันหน่อยเนาะ
มัน
ตัวหน่อยๆเนาะนึกว่าแต่อยู่
หนาเขาเด็กมันบอ
คักเด็กเกิน เกินเด็ก บอกครู่ไปว่าสิใหญ่อะ ยังได้สิบอก
ง่ายง่ายเลยจ้ะ
ย้ายออกมาเลยมาขับบ้านเลขที่
ง่าย
แต่ของบ่ได้เรียนนั่นแล้ว เออถ้าเรียนมหาลัยศรีสะเกษ เรียนอยู่แต่นี่บ่ได้เรียนมหาลัยศรีสะเกษเนาะ เรียนมหาลัยสารคาม เลิศเดินไม่ทันนาโนเลยนาโนขาเหี้ยนๆเดินเร็วมากเลย โอ้แสงสว่างอ้วนตุ้ยนุ่ยตุ้ยนุ่ยหมดเลย ได้เวลาโอนทัวร์ มือคุณ ว่าจะเดินอ้อมสระแต่ช้างงา เดินนำหน้าเราต้องแวะแวะ ไปอีกคนละเส้นนะคะนี่ ออกกำลังกายบ้า บำบัดขาถ้าจะเราจะลงน้ำพี่เลิศก็คงเอาปล่อย ขึ้นไม่ได้แน่ๆเลย ไม่มีเชือกไหน หลอกล่อให้ขึ้นจากน้ำได้ เล่นน้ำไม่ยอมขึ้นน้ำ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ วันนี้เดินสงบเสงี่ยมมากเลย แต่ละเชือก น้ำสระบก ลดมากเลย จอบบอนคักแท้น้อ อืม <laughs> เพื่อนๆมาร้องเกลียวกราวเลย ย่างส่ำนี้ไม่ย่านกะเมื่อยล่ะเซาแล้ว
ตีดอกก็ตกมันไหน ตีดอก ตีดอกก็ตกมันไหนเนี่ย
เนี่ย ค่ำแล้วค่ำแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ รักเลิศรักแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ